สวัสดีครับตา
ครับ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ก็บ้านอะไรครับตา
บ้านหนองชุดพัฒนา
หนองเครือชุดเอ้าแต่ว่ามันมีบ้านหนองเครือชุดธรรมดา
ธรรมดามันถูกฟัง
อันนั้นอันนั้นเกิดมาก่อนเนาะ
ครับอันนั้นก่อน
อะไรนี่มันเกิดทีหลัง
ได้เพิ่งมาแยกอันนี้แยกทีหลัง
นี่ ตาชื่ออะไรครับพี่
ชื่อนายอุดมครับ
อุดมน้ำกุอะไรครับ
กอกกลาง
กอกกกลาง เออผมไม่เคยเข้ามา <laughs> ลองลองเล่าเกิดมาก็เห็นสระน้ำเลยใช่ไหม
ยังเพิ่งมาจกเนี่ยเพิ่งมาลอกเนี่ยครับตอนนั้นมันยังเป็นป่าเป็น
แต่แต่ อ๋อ
เป็นของใครของมันเป็นสวนเป็นอะไรเนี่ยแบบเขาปลูก
เอ๊ะน่าน่าไปตรงไหนไปมันมองไม่เห็นสระน้ำไปฝั่งนู้น <laughs> อยากเห็นโชว์สระน้ำมันเองตาตาขนาดไปนี่ครับโอเคครับแล้วนี่เราเอ่อสระนี่ขุดมาได้จักปีแล้วครับ
ประมาณ สิบกว่าปีแล้วครับสิบกว่าปี
เอาเราแต่ก่อนเขาใช้น้ำกันยังไง
แต่ก่อนนี่ เป็นเป็นสระมีมันมีสระอยู่ตรงนู้นอยู่กลาง
น้อยๆเนี่ย
มันสระไม่ใหญ่หรอกครับตอนนั้นเป็นเป็นหลกของใครของมันเขาปลูกผักปลูกอะไรอยู่นี่เต็ม
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นน้อยๆแล้วก็ให้ชาวบ้านใช้ประโยชน์ในการปลูกผักแบ่งกันเนี่ย
ครับอันนั้นบ่อนั้นไปปลูกผักของใครอยากไปปลูกก็ไปปลูกได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีไหม เขาปลูกอยู่ไหม
ตอน ไม่ปลูกเลยตอนมันอยู่ในกลางนี่ครับ
อ๋ออยู่ในกลาง
นี่นี่เขาเขาขุดใหม่หมดเลยก็ลอกใหม่หมดเนี่ย
อ่าเป็นที่ ทีนี้ก็ขุดออกไปปั๊บ
เลยเป็นสระลูกเดียวเนี่ย
เป็นซะเราแต่ก่อนเขาใช้น้ำยังไงใช่
ใช้น้ำเป็นสระแล้วก็ตัก
ตักขึ้นมาหาบนี่
ตักหาบ
อ๋อตอนนั้นก็แถวแถวนี้ไม่มีใช่ไหมบ้านแถวนี้
ไม่ไม่มี
มีหาบแค่นั้น
มีมีทางนี้ก็มีแต่ว่ามียังไม่ออกมาทางนี้มันมีอยู่ริมใน
อืม
บ้าน
ทีนี้ เพิ่งมาขุดปีงบไหนเข้ามาหรือชาวบ้านมาช่วยกัน
งบไอ้ไม่ ไม่ใช่ของ ของทหารน่ะ
อืม
ทหารน่ะคนมาทำ
อืมนี่ผมก็เพิ่งเคยมาดู <laughs> ผ่านทับกระถินน้องก็ฉุดผ่านวิ่งไปวิ่งมาบางทีถามเอ๊ะ งงสงสัยชาวบ้านเขาใช้น้ำยังไงกันเนาะเลย
แต่ก่อนนี่หาบเนาะ
มี
ตักใส่ถัง
แต่ว่าซัดน้อยๆแต่ว่าซัดน้อย
สระในนอนมันเป็นสระอยู่ตรงนู้นอยู่กลางที่บ่อนี่ก็เป็นล็อก
ๆอืม
แบบเขาปลูกมะม่วงปลูกกล้วยปลูกอะไรเต็มนี่นะ
อืม ครับ
ผมของใครของมันที่นี่พอเขามาขยายเขาก็ เบิกออกเลย
อืม ทีนี้ก็
เบิกออกเป็นลูกเดียว
ทีนี้ก็
กับบริเวณ
ไอ้ป้าป๋านี่ เอ่อจะถามยังไงใครมาอบตดูแลจะยังไง
อบตครับอบตดูเลย
อบตมีจัดสรรแล้วก็
ของอบต
ดึงสายประปาให้แล้วก็ใช้น้ำกันทั่วไปโอเคครับ
ครับ
ตอนนี้ แห่งหนึ่งไหมที่ผ่านมา
แห้งครับ
ภายในรอบสิบปีแห่งทุกปีไหม
ไม่แห้งทุกปีหรอกปีก่อนๆไปนู่นแหละอีกสองปีที่ผ่านมา
อืมมองเห็นนิดหนึ่ง <laughs> มองเห็น
แห้งจริงๆได้แห้งจนโอ้ย
นี่แล้วตอนนี้ชาวบ้านก็ใช้น้ำกันยังไง
น้อยนิด ตอนแห้งก่อนโอ้ยใช่ไปอยังงั้นดิเค็มๆไปอยังงั้นน่ะดิ
แต่ก็มีอยู่หน่อยๆใช่ไหม
มีแต่ว่าไม่แห้งถึง
เขาเขาขุดเขาขุดลงไปแล้วมันเห็นเจอตาน้ำนั่นแหละ
ไม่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 เจอ
แสงว่า แสงว่าไม่แห้งผาก
ไม่แห้งขาดปัดดอกแต่ว่ามันก็ยังเหลืออยู่แต่ว่าเหลือแบบว่า
อ่า แล้วก็ใส่แบบเข้มๆมันเนี่ยแต่
ใช้หม้อไม่ได้นั่นดิ ใช้แบบหม้อไม่ได้
ท่านนี่จะใส่ก็ไปซื้อน้ำประปาแถวบ้านอื่นมาไหม
วันปีนั้นที่มันเข้มจริงๆพวก หน่วยอะไรที่เขามาเขามากองน้ำอยู่กับวัด
อืม
ที่พวกที่ทางหลวงเขามาช่วยนะเขามากันของให้น้ำ
อืม เอาน้ำมาให้เนี่ย
มากินนั่นเลยครับ
อ่า
แล้วก็ไปเอาน้ำจากกันโขงเอา
เดี๋ยว พอป่ามันสูงแล้วว่า
ที่ว่าน้ำเค็มจะไปกินน้ำจืดเนี่ยเขา ทำได้
เขาทำได้เนี่ย
ทำได้ครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยนะเนี่ยโอเคครับ
เขามาทำอยู่กับวัดมากองอีกปีนั่นแหละที่ว่าแรงแรงนักเลย
ครับ คิด ปีที่แล้วแรงไหม
ปีที่แล้วก็ แรงครับแต่ว่า แรงก็ยังไม่แห้งมากเท่านี้ยังไม่แห้งเท่าไรหรอกแต่ว่าก็สูบน้ำมาเพิ่ม
อืม อืมอันนี้ก็
เวลาสูบก็โอ้โหเดินมาจากไกลกันน้ำ
คลองไอ้ต่างๆที่คลองซอยเมื่อกี้ผ่านมาเห็นหลายคลองก็ผันน้ำมาเป็นต่อท่อมาเนี่ย
นั่นเลย ต่อมาเดี๋ยวต่อมาจาก
อืมอืมอืม
สายหัวที่หนึ่งมาจากบางกะถิน
การกฐิน
ต่อมาจากบางกะถินมานู่นนะกฐิน
มันมีมีบ่อแล้วใช่ไหม
มันมีน้ำสายน้ำ
เป็นเป็นเป็นเหมืองนี่เป็นแบบไหน
เป็นบึงเป็นบึงครับ
เป็นเป็นเหมืองแบบใหญ่เท่านี้
เป็นบึงที่มาจากบ้านปราสาทไทยมามาลงอยู่บางกะถินทีนี้ก็ดึงจากนู่นมานี่เลย
บ้าน อ๋อเป็นคลองคลองย่อยมาอ่าอ่าโอเค
ครับ ดึงจากนู่นเลยมาลงนี่
อืม
ปีปีที่แล้วก็ลง
อันอันนี้ใช่ไปถึงบ้านกฐินไหมหนองกระชุดอันนี้มันก็คือเนาะใช่
ครับ
มันดึงไปใช่แล้วน้องก็เราบ้านกฐินก็ใช่ยังไงครับ
ไม่ไม่ถึงหรอกน้องก็ บางกะถินเขามีของเขาอยู่ต่างหาก
มีบ่ออีกต่างหาก
มีสระอยู่ต่างหาก สระอยู่อยู่กับวัด
ไปเออ อยู่ข้างวัดเนี่ย
กับวัดเลยครับ
อ๋อก็วัดอ๋อพอก็วัดแล้วก็โรงเรียนเนาะใช่ไหมผมก็ใจถูกไหม
ครับครับ
ไม่ค่อย
ทีนี้อันนี้มันอันนี้มันใช่ไปโนนกาด บ้านโนนกาดอะ
ไปบ้านน้องกาดใช่ดึงอันเดียวกันเนี่ย
ดึงกันเดียวกันไปโนนกาด
เอ้า ก่อนไปถึงน้องกาดมันก็ต้องผ่านบ้านกฐินก่อนไม่ใช่เลยไอ้บ้านกฐินตรง
นี่โนนกาด โนนกาดอยู่ทางนี้กฐินอยู่ทางนึง
เอาเดี๋ยวผมเข้าใจผิดเดี๋ยวผมงงๆผมวิ่งมาแบบนี้นะ
โนนกฐินอยู่ทางโรงเรียนนี่โนนกาดอยู่ทางนี้ทางสายบันดอน
แจ้งว่าทางนี้ทะลุถึงกันใช่ไหม
ถึงกันหมด
ไปได้ไหมแล้วผมจะออกเส้นไปโนนสูงวิ่งไปทางไหนได้ครับ
นี่เนี่ยไปนี่เลย
วิ่งเส้นไหนเส้นไหน
เส้นนี้เส้นโค้งนี่เส้นนี้ไปนี่เข้ากองนี่
ไอ้ตรงนี้นี่ กอกองนี่ก็วิ่งไปทะลุเนี่ย
ครับทะลุไปกงเลย
เนี่ย เนี่ย คนไม่รู้ไม่ใช่คนก็นี่ครับ <laughs> มาเรียนรู้ธรรมชาติชีวิตมันเองเอ
อ๋อ่
อ ที่นี่ ผมถามเนี่ยคนในครอบครัวของ ของกันนี่มีมีหลายไหม
ครอบครัวหลังคานี่นะครับ
ครับครับ
แต่ก่อนมันรวมกันกว่าสามร้อยกว่า
สามร้อยเฉพาะบ้านหนองกระชุดใช่ไหมไม่ลงกระถิ่นใช่ไหม
มันหมดสี่ร้อย ไปรวมในสองหมู่บ้านเนี่ยแต่ก่อนสามร้อยกว่าหมดสี่ร้อย
อืม เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นประมาณนี้
ประมาณนี้แต่มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเขายกใหม่เรื่อย
อืมลูกหลานก็แผ่ลูกแผ่หลานด้วยครับ
ๆนั่นเลยครับแต่บ้านล่างก็มี <laughs> แต่ว่าก็ล่างไม่หลายเท่าไรดอกตัวมันลูกหลานเขาก็มายกเพิ่มเรื่อยๆแต่ก่อนบ้านเราฟังน้องยังไม่มีเลย
อืม อืม
เรานี่ยังไม่มีบ้านมีเป็นหลังๆอยู่ข้างในเป็น
อืม
ไม่กี่หลัง ก็เพิ่งมายกพอเขาสร้างน้องเขาก็มา
ชาวชาวชาวบ้านเองส่วนใหญ่อาชีพ
ขุดบ่อเขาก็
ทำนา
ทำนาอย่างเดียวก็
เดี๋ยวนี้
ว่าปลูก ไอ้ไปทั้งหมดมันก็เป็นโคกกับโคกก็ไม่มีกี่เจ้าดอก
โคกโคกนี่ก็ทำอะไร
เขาทำปลูกพริกปลูกข้าวโพด
นาโคก อ๋อ ก็คืออาศัยน้ำฝนเนี่ยหรือก็ไฟ
เนี่ยอยู่ทั้งนี้ อันนั้นสายน้ำฝนอย่างเดียว
โอ้ไม่มีกระต่ายเลยเนาะนะตัวพี่
ไม่มีก็ตาย
แล้วนี่ก็อาชีพก็
ทำนาเนี่ย
ทำนาตอนนี้มะขามเทศเริ่มมาระบาดละไม่ใช่ระบาดเริ่ม
นั่นเดียวมะขามนั่นเดียว
เริ่มมาเป็นพืชเศรษฐกิจเสริมไม่ใช่ระบาด
ครับ
ใช่ไหม
ครับมะขามเทศ
รู้สึกว่าเขาคุยว่ามันดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนึกถ้า
เนาะ
นั่นเนี่ยถ้ามีมะขามคำไหนมีมะขามเทศก็เอาก็ดีขึ้น
อืม เลยเริ่ม เริ่มมาเสริมรายได้
ก็มีรายได้ขึ้นอื่นนั้น
เนาะ อย่างชาวบ้านเอง
ถ้าห้าอยู่ห้าสิบบาทนี่เขาก็ไม่ เขาเขาก็อยู่ได้
ใช่ไหม
กิโลละห้าสิบบาทก็อยู่ได้
อืมก็ถืออะไรเพราะบางเจ้าปลูกสักสี่ห้าสิบต้นบางทีก็เลยเป็นแสนเนี่ย
ครับได้ถึงได้ถึงจริงๆนี่ครับ
ใช่ไหม โอ้ผมก็โอ้แสดงว่า
ถ้าฝนไม่ลงมาไว้เหมือนมันนั่นเท่าก่อนเนี่ยเขาได้จริงๆครับ
อืมอันนี้
หัวแต่ฝนลงมาถ้าฝนตกมาเนี่ยมะขามเทศก็จะเสีย
ถ้าฝน ใช่ไหมได้ข่าวว่าฝนจะมานะวันสองวันเนี่ย
ก็ได้เดี๋ยวฝนจะตกอีกเลย
<laughs> วันนี้วันที่สิบวันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์หกสี่นะครับ
ที่แปดเราว่าฝนจะมาวันนี้
ได้ข่าวว่าฝนจะมากำลังมาทางเหนือทางอีสาน
เราทำ อันนี้
ก็ถ้ามาก็อาจจะฝนแตกเนาะเน่าแล้วก็เสียโอเควันนี้ก็
ครับอันนี้ ถ้าถ้ามาช่วงนี้ก็อาจจะเสียแล้วตามที่
อ่าแต่ว่าภาวนาอย่ามาอาจจะไปแถวๆเลยเพราะว่า เลยทั้งทั้งบน <laughs> เออ
อันนี้ครูมาจากไหน
มาจากศรีธานีสวัสดีครับ
จานคงใช่ไหม
ไหนฮะ
แต่จานคง
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะแม่แม่เกิกฤทธิ์จ้ะ
โอ้นี่มาสัมภาษณ์
แม่ใครนะ
แม่เกิกฤทธิ์
เกิกฤทธิ์
มุ่งเครือ
มึงเครือกลาง
ก็บอกอยู่จานคงก็เปิดดูอยู่สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับมาเป็นคนมาขายอะไรเนี่ย
อ๋อ มะขามเทศ
อ่ามาทางนี้มายืนมายืนกันนี่กันเนี่ย
นี่นี่นี่เออมามามาสัมภาษณ์
เดี๋ยวจะมามามาคุยด้วยกัน
อันนี้เพิ่งออกเพิ่งปลูกปีที่แล้วเดือนสิงหาที่ลูกชายว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ลงนิดนึงโอเคครับ
จะเอาไปให้เกษตร
เดี๋ยวผมซื้อเอง
มะขามเทศนมสดเพชรพรหมสอน
เดี๋ยวผมซื้อ ครับขายขายขายยังไง โอเคครับตอนนี้สวัสดีป้าชื่ออะไรครับแนะนำรู้จักหน่อยครับ
อ๋ออ๋อ อ๋ออันนี้ลูกชายเนี่ยหรือใคร
อันนี้หลาน
อ๋ออ๋อ
อันนี้เป็นหลาน
อ๋อมันคุยอยู่เมื่อคืนนี่ว่าอันนั้นถ่ายให้ดู
คนไหน คนไหน
ที่ว่า อาจารย์ไปนั่งดูก็ทำมะขามเชื่อมไอ้ตำบลใหม่น่ะเขาก็เปิดให้แม่ดู
อ่ามะขามมะขามมะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยวน่ะที่เขาไปรับมาจากนนเนาะแล้วบอกนี่แม่เนี่ยอาจารย์คงตะเวนไปหมดเลยว่ะผมก็เลยว่ะ
วันนี้แวะโอกาสมาเที่ยวบ้านกฐิน
จ้ะ
เอ้ยบ้านกันเลยน้องกระชุด
งงก็ชุด
ผมตรงที่นี่เหมือนผมไม่เคยมาเลยเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลยก็แม่ชื่ออะไรเนาะ
สวีวันมุ่งเครือกันมุ่งเครือ
ทวี ชีวิวันมุ่งเครือกลางอันนี้คุณลุงชื่ออะไรนะ
อุดม
อุดมนะคุณอะไรครับ
ก็กกกลาง
กอโก้กลางเดี๋ยวไปดูได้บอกคุณอยู่ <laughs> บ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ก็เนี่ยอยู่ในนั้นแหละข้างในหลัง
นี่ ผมเคยเข้าไปไหม
นี่นี่นี่บ้านพี่ชาย
ผมเคยเข้าไปไหม
ไม่เคยไม่เคยมา
เนาะ
จ้ะ มึงถามลูกชายว่าอาจารย์คงคนไหนนายวะ
<laughs> คนนี้แหละ
รู้จักแต่อาจารย์ชาญลบอาจารย์ปัทมาอาจารย์
อ๋อสื่อจะ
ธนโชติ
อืมใช่
อาจารย์ ไอ้อนันต์เพียรเกาะ
โอเคเกเกเกษียณอะไรครับอันนี้ขายยังไง
ไอ้ อันนี้จะเอาไปให้เขาชิมก็เลยมาปะจ้ะเพิ่งออกเพิ่งออกจ้ะ
อ๋อสวนเจ้าของเนี่ย อ่ามีจักต้น
ร้อยสิบห้าต้น
อ๋อ
ร้อยสิบห้าปลูกปีที่แล้วได้เก็บแล้วเนี่ยได้เก็บแล้ว
โอ้โหแค่ต้นปีเดียวเนี่ย
จากปีเดียวจะใหญ่ตัวมัว
ตรงไหนมาพามาหน่อย
บ่ บ่ใช่มันอยู่นู่นบ้านบ้านครูนู่นสวนหญ้าให้ที่หญ้ามันเป็นเสือไม่ไกลดอก
ไกลไหมไปถึงหนองกาดไหม
เลยน้องกาดไปมันแยกไปนั่นน่ะตรงตรง
ไปแต่ซ้ายมือใช่ไหม
อันนั้นของลุงทำ
ที่รั่วปิดไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นของลุงทำของฉันเลยไปนู่นเข้าไปทางเขตบ้านครู
บ้านบ้านหนองกาดเข้าไปข้างในเนี่ย
ฉันฉันไปคนละทางแยกอีตรงนี้เองนี่น่ะอีตรงโน้นนี่น่ะ
เนี่ย เนี่ย โอ้อยากไปเห็นจังระวัง
อ่อนว่าจะนำครูไปดูอยู่ว่าเต็มฟักแล้วคอยให้แกมากินวะดิ
นะ แล้วโทรบอกลูกเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเรียนมาบอกว่างๆเย็นๆฮะเอาเด็ก
วันอาทิตย์นู้น วันอาทิตย์
วันที่สี่
เพราะว่าเขาเรียนอยู่เทคโนโลยีมงคลอีสาน
เนี่ย อ๋อโอเคครับทำมาก็
เพิ่งกลับมาวาน
เนี่ย <laughs> ไม่ไม่เป็นไรไปฝากกันเถอะ
อ่าอาจารย์ไปอ่ะนี่ เฮ้ยไม่ใช่ อันนี้เอาให้ไปเลย
ผมจะลองซื้อผมจะลองซื้อ
ไป เอาชิมเลยชิม
อ่าเออเดี๋ยวอร่อยมา
อันนี้มันเป็นมะขามเทศนมสดเทศพรหมสอน
จ้า
เพราะว่าเขากำลังโปรโมท
อืมอืม
ฉีดนมสด จ้ะ
คิดเอง
ฉีดเองทำเองทำอินทรีย์
ลุงลุง
ชิมค่ะลุงกังชิม
เดี๋ยวผม ชื่อลุงอะไรนะ
ลุงกัง
อุดมครับ
เอาชื่อลุงกั้งไงเนี่ย
อุดมครับอุดม
อุดมจริงๆอยู่อุดมจะอยากลุงกังชื่อเล่นดอก ชื่อเล่น
เอาวันนี้ก็
ฮะ
ไปแวะมาคุยกัน
จ้ะอันนี้ก็จะเอาไปฝากนะอ๋อเลยเลยให้ครูไปเถอะเนี่ยครูไปชิมเถอะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะซื้อ
จ้ะ
ขายไงปกติขายจับเปิดนะก่อน
โอ้โลละห้าสิบบาทสักใหญ่น่ะ
เอาละ โอเคครับเดี๋ยวผมซื้อเด้อซื้อสองสองถุง
จ้ะ หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปเอาเข้าบ้าน
อ่าเดี๋ยวผมขับไปเอาจับเด้อ
จ้ะเดี๋ยวเอานี่ไปให้เขาก่อน
อ่าเดินตามไปเอาเด้อ
จ้ะ
งั้นเอาไปให้เขาสักกันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว
คอยอยู่นี่เด้อ คอยอยู่นี่เดี๋ยวงานเอาไปให้เขานู่นก่อน
โอเคครับอันนี้ปลาสำรวย
จ้ะ
ปลาอะไรนะ
ทวี
ปลาชวีวันน้ำคุณเลยนะ
มุงเครือค่ะ
มุ่งเครือกลางอันนี้มาคุยกันต่อครับ
แม่ แม่เกิกดิดนั่นแหละ
<laughs> ไอ้เกิกลิ้น ไอ้เกิกไอ้เกิก
นั่นแหละเรียกเขามาเลยเกิก
ผมเรียกไอ้เจอ
จ้ะ เออไปอยู่ไอ้เทคโนโลยีมงคล
โอเคอยู่เนาะ
จ้ะโอเค
เนาะโอเคถ้าลูกดีก็แม่ก็สบายใจ
จ้ะ สบายใจ ผ่านฉลุยเกรดเอหมด
<laughs> ดีดีครับ
สามเล็บนะเสียงก็มาเรียนสามเล็บ
อืมเอกเอกอะไรเอกอะไร
ยาก วิศวะ วิศวกรรมศาสตร์ไอ
เอาสาขา
สาขาแมคคา
อ๋อ mechanic อ๋อ
mechanic ภาคอากาศ
พวกหุ่นยงหุ่นยนต์นั่นแหละ
แล้วก็เครื่องไอ รถยนต์อะไรนี่โปรแกรมหุ่นไอรถยนต์โปรแกรม
ครับ อ่ะไปจะคอย
จ้าจ้า
อย่าไปนั่นนะ
จ้า
เดี๋ยวจะมืด
ไปแป๊บ
<laughs> จะมืดเดี๋ยววันหลังจะมาใหม่ <laughs> อาจจะ เอ่อชาวบ้านชาวช่อง
ลูกชายลูกจ้าสีอยู่
<laughs> เราตาชีวิต ตอนนี้มีลูกมีหลานไหมคน
ตอนนี้มีมีลูกอยู่คนหนึ่ง
อืมใหญ่ยัง
ผู้หญิงเป็นผู้หญิงแต่ว่าหลานเนี่ยหลานสองเลย
แต่งงานเรียบร้อยมีมีหลานส่ง
ลูกลูกแต่ง แต่งงานแล้ว
ลูกลูกคุยคนกันไหน
ลูกเขยคนบ้านนี้แหละแต่ว่าอยู่ทั้งยมทั้ง
อืม
สายลงเราโรงเรียน
อืมอืมแล้วก็ มาอยู่ด้วยกันก็ตาไอ้ตาลุงเออป้า ยังอยู่ชีวิตอยู่
อยู่อยู่
สุขภาพแข็งแรง
ก็แข็งแรง
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
มันหก
หก
จะหกสิบหกสิบหกหกสิบเอ็ดแหละครับ
หกสิบเอ็ดใกล้
ใกล้แล้วเดือนกันยาเนี่ยก็หกสิบเอ็ด
ใกล้อะไร <laughs> ใกล้หกสิบเอ็ด
<laughs> ใกล้หกสิบเอ็ด
อายุยังแข็งแรง
ใกล้หกสิบเอ็ด
<laughs> ตอนนี้ทำอาชีพอะไรครับ
ทำนาอย่างเดียวครับผมทำนาอย่างเดียว
ทำมาอย่างเดียวอืม
ก็สวนนิดๆหน่อยๆอยู่โรงเรียนน่ะนะปลูกพริกปลูกอะไรทำสวนแต่ก็นั่น
อืม โอเคครับ
มัน ดินมันดีก็ปลูกผักปลูกอะไรก็ได้กินอยู่
อืม ครับวันนี้มารู้จักลุง ลุงสำรวย
อุดมอุดม
ลุงไม่สำรวยใครเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> ลุงอุดมต้องพูดอะไรแค่
กอกกลาง
กอโกกลางเดี๋ยวไปดูใน ไปดูรายการนะ
เคยดูครับ
ใครเห็นก็ทั้งอำเภอนะ <laughs> ก็เรามาเล่าความสารทุกข์สุขดิบบ้านเองให้ชาวบ้านโนนสูงเขาฟัง
โอ้โห ตายหา ครับโอ้ครับครับ ครับ
นะครับผมก็นำข่าวไปแปลงของบ้านเองก็ มีความสุขดีเนาะไม่ เดือดร้อนปัญหาจริงๆของบ้านเองมัน มีอะไรกันเอง
คือแรกนี่แหละเดือดร้อนที่สุดเลยคือแรงนี่เลย
แรงจริงๆ
ถ้าไม่แรงมันก็โอ้ยสมบูรณ์เลยน้ำบานน้อยชุดนี่นะ
เนี่ย
ถ้าไม่แรงนี่ถ้า
เรื่องแรงอย่างเดียว
คน หัวแรงอย่างเดียว
โอเคน้ำโอ้ทำพดน้ำอย่างอื่นไม่มีไฟฟ้าดีกว่าไม่มีไอ้มีน้ำดีกว่าไม่มีไฟฟ้าเนาะ
ครับครับนี่
เพราะว่าน้ำเนี่ยสำคัญนะครับ
น้ำนี่
ไฟฟ้าก็โอ้หุงข้าวหม้อดินก็ได้
ครับอันนี้
<laughs> เนาะน้ำจะเป็นต้องกินต้องอยู่ต้องใช้นะครับวันนี้ก็มาพบกับลุงไอ้ตาอะไรเงี้ย
อุดม อุดม
อุดมนกอะไรเงี้ย
กอกกลาง
กโกกลางครับก็บ้านกระตินต้องจุด ครับอยากถามต่อนี่ก็เธอถามอยากให้รัฐบาลมาช่วยตรงไหนเองไหม ชาวบ้านชาวช่องความไม่อยู่ อะไรยังไงเรื่องน้ำว่าน้ำเออใช่รู้แล้วอย่างอื่นมีอะไรไหม
ก็ ก็นี่เลี้ยงน้ำนี่แหละ
เนี่ย
ถ้าน้ำนี่น้ำเป็นลักใหญ่เลย
เขาเขามีกันกองไหมไม่ถึงตรงในเสาในเสาเนาะ
อันนี้
มันบังต้นไม้อยู่
มันไม่ได้กองเนาะครับเดี๋ยวนี้
เอาดิ <laughs> ออกมาก็ดึงกันมาก็ใช่เลยนะ
ดึงขึ้นมาจะใช้สดเลยทีนี้ตอนแต่ก่อนก็ใช้โคลินอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เลย
อ๋อ เพราะว่ากรองพอสะอาดหน่อยก็คลอรีนอาจจะมันกล้าเชื่อเนาะแต่กรองมันจะสะอาดทุ่งเขาทุ่งน้ำพวกใดเนาะ
ฉะนั้น นั่นเลย ครับครับ
มันแล้วมันเหม็นไหมตรงนั้นดู อ่า
พูดแต่วางน้ำน้อยๆเหม็นเลย พอมากๆแล้วก็สมควรกัน
เหม็นนะ อื
แต่วางน้ำน้อยๆว้าย
ม
เหม็นอยู่
อืม
พอน้ำมากๆพอเขาเต็มๆเขาอันนี้ก็สมควรมันก็ไม่เหม็นเท่าไหร่
อืม โอเคครับ
แต่ก่อนมันมีโคลินเนาะใส่ก็ใส่โคลินโคลินโคลินก็ มันก็ไม่เหม็นเท่าไหร่
ครับ
พอ เดี๋ยวนี้ละใส่เด็กปล่อยเลย มันมากใส่ไม่ไหวแล้วครับ
เนาะ
นี่
มันก็ ปรับตามสภาพ
แม้ก็ธรรมชาติเลย
บ้านเดี๋ยวถามเอ่ออาชีพของช่วงพอยามว่างเนี่ย ชาวบ้านเองไปรับจ้างข้างนอกเลยไหม
ไปครับเดี๋ยวนี้ก็มันมี ไปทั่วไปเลยไหนที่หลุดคนงานที่วิ่งไปรับจ้างทำที่บนไหนก็ จ้างไปทางไหนเขาไปทำหมด
อืม
ถอนมันถอนไหนนี่นี่เขายังไปถอนกันอยู่
อืม
ไปอยู่นั่นไปแต่ว่าไปหารับจ้าง
รับจ้างเย็นก็กลับมา
ครับ ยินก็กลับ
มันมันมีรถรับส่งผ่านเอง
มี มีรถรับส่งวิ่งไปครับ
ไม่ใช่รับส่งเล็กน้อยนักเรียนนะไปที่นี่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีต่างหากใช่ไหมวิ่งไปในเมืองเนี่ยวิ่งไปไหน
รถ วิ่งเขาไปทำนั่นแหละไปทั้งเมืองเลยรถไอ้รถคนงานน่ะ
รถคนงานวิ่งไปทางไปทางโนนไทยหรือ
ในบ้านนี่แหละในบ้านนี่ ตรงไทยก็มีแต่มาทางนี้โนนสูงก็ได้
มาทางโนนสูงก็ได้ อ๋อ
แล้วแต่งานมันวิ่งอยู่ทางด้านไหน
อืมเป็นรถ
แต่เขาก็ไปทำรถกระบะ
เป็นเป็นรถกระบะส่วนตัวใช่ไหม
ครับส่วนตัว
ไอ้วิ่งประจำทางไม่มีเนาะ
ไม่มี ทางไม่มี
อ๋อแต่ว่าก็จะมาอยู่ในป่าเนี่ยว่ามาจากโนนสูงจากปากทางมาจากโลเมื่อกี้เก้าโลไหม
จากโนนสูงมาโน่น
จากจากแยกดอนผวาน่ะ
ห้าโลครับ
ห้าโล ส่วนมากบ้านหนึ่งจะต้องมีรถอย่างน้อยก็รถเครื่องถูกไหม
ครับ
โมอไซค์
นั่นแหละมอไซค์รถเครื่อง
รถเครื่องจักรยานก็โอ้
จักรยานปั่นไม่ไหวแล้วกันเด็ก
ไกลโพดเนาะตั้งห้าโลละทางไม่ใช่
ครับ
ใช่น้อยยิ่งแก่เท้านะแข้งขา ไม่ดี
มอไซค์เลยมา
เนาะ โอเคครับวันนี้ก็มารู้จักตาอุดม
ครับ
กอโกกลาง
โกกาครับ
เมื่อกี้ยายอะไรนะ
ยายชวีวัน
ยายเสวีวัน
เรียกามุ่งเทียกา
อะไรนะ
ชวีวันมุ่งเทียกา
มุ่งมุ่งเจือ
ครับ
มุ่งเจือกลาง
มุ่งเทียกา
โอเคครับก็บ้านกระถินเอ้ยก็บ้านน้องกระชุดนะครับวันนี้ก็
มองอันนี้น้องชุดพัฒนา
น้องกระชุดพัฒนา โอเคครับมันของครับตาสวัสดีครับ
ครับ
ครับ